วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีนะครับ ที่เตรียมส่งมอบรถคลาสสิกคันนี้นะครับ Forever C สี่สิบสอง นะครับ แบบ สี่บวกสอง ที่นั่งหรือ หก ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันว่าคันนี้จะมีออปชันสเปคเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับ ตัวรถเขาก็มากับสีดำ Matrix นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามี glitter ข้างในของสีดำนะครับ ตัดลายด้วยสีทองนะครับ จะเห็นได้ว่าจะเป็นสีทองหลายจุดมากเลยเพื่อเพิ่มความคลาสสิกกับความ luxury ให้กับเจ้ารถคันนี้นะครับ กระจังหน้าของเขากระจังหน้าขนาดใหญ่สีทองนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นกันชนเหล็กนะครับ สีทองเหมือนกันครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวข้างบนนะครับ trim สีทองก็จะคาดยาวไปหลายจุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้างบนฝากระโปรงเลยนะครับ ฝากระโปรงเขาก็จะมีหนึ่งจุด ด้านข้างอีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ด้านล่างลงมาก็จะเป็นแตรสีเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าของเขาที่โผล่ขึ้นมา ด้านข้างเขาก็จะมีการทำเป็น texture นะครับ เป็นแบบ aerodynamic สำหรับรถสมัยก่อนนะครับ ก็จะเพิ่มความหรูหราและก็ความโดดเด่นให้กับรถคันนี้นะครับ คันนี้สวยจริงๆ ยิ่งเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีทองก็ยิ่งหรูหราขึ้นไปใหญ่เลยนะครับชาย body เขาก็จะเป็นสีทองนะครับ ตลอดทั้งคันเลย ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะมีออปชั่นใบปัดน้ำฝนนะครับ ด้านข้างก็จะมีหูกระจกเป็นโครเมียมอย่างนี้นะครับ ด้านล่างหูกระจกก็จะมีเป็นไฟเลี้ยวด้านล่าง ด้านข้างนะครับ ไฟเลี้ยวข้าง อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งของเขานะครับ คันนี้ก็จะนั่งได้หกที่นั่ง ในส่วนของด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกไปสีทองที่คาด body นะครับ รอบคันเลย คันนี้ก็จะมีสีทองมาถึงข้างหลังเลยนะครับ ข้างหลังก็จะมีเป็นไฟตอนกลางคืนนะครับ กับไฟเลี้ยวที่นั่งแบบหันหลังชนกันกับผู้โดยสารแถวสองนะครับ ด้านหลังเขาก็มีราวจับเวลาขึ้นนะครับ ก็จะตกแต่งมาในธีมความหรูหรานะครับ ก็จะเป็นเหล็กสีทองอันนี้นะครับ ภายในในส่วนของเบาะผู้โดยสารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างในเขาก็จะเป็นเบาะสีดำเดินด้ายด้วยสี rose gold นะครับ แล้วก็มี seat belt ให้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ ส่วนของแผงคอนโซลเขานะครับ ก็จะมีที่วัดความเร็วนะครับ แล้วก็ที่วัดโวลต์นะครับ ก้านไฟเลี้ยว ไฟตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็แตรอยู่ตรงนี้ ด้านของคอนโซล control นะครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดครับ เดินหน้าถอยหลัง สวิตช์ใบปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็บอกปริมาณแบตเตอรี่ ที่พิเศษคันนี้ก็จะมีเป็นลำโพงนะครับ สามารถเปิดฟังได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นคันเร่งกับแป้นเบรกนะครับ เบรกมือจะเป็นแบบมือดึงนะครับ พรมสีแดงนะครับ ก็จะดูเด่นมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตของเขานะครับ ที่ชาร์จแบตเขาก็ไม่ได้มาเป็นตู้นะครับ เขาจะมาเป็นสายอย่างนี้ เพิ่มความง่ายดายต่อการชาร์จนะครับ ก็จะเป็นสายเสียบกับไฟบ้านได้เลยนะครับ สามารถเปิดเบาะขึ้นมาได้นะครับ คันนี้เปิดมาแถวแรกก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้นะครับ คันนี้เปิดออกมาแถวแรกก็จะเป็นแผ่นปิดสนิทอย่างนี้นะครับ เพิ่มความเรียบร้อยให้กับรถคันนี้นะครับ ในส่วนของแถวที่สอง ดึงขึ้นปุ๊บเปิดออกมา ก็จะเป็นในส่วนของ controller แล้วก็แบตเตอรี่ของเขานะครับ แบตเตอรี่คันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่โทเจนนะครับ เป็นแบตเตอรี่น้ำ ด้านหลังนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบตเตอรี่อีกหกลูกนะครับ คันนี้ก็จะมีแปดลูกนะครับ แล้วเราก็ปิดนะครับ ปึ๊บ นี่ ใช้งานง่ายนะครับ การใช้งานของรถคันนี้นะครับ ก็ง่ายดายมากเลย เหมือนรถกอล์ฟทั่วไปเลยนะครับ เวลาเปิดก็เปิดครับ แล้วก็จะมีเวลาขึ้นให้นะครับ เดินหน้าครับ อันนี้สวิตช์เกียร์ N นะครับ แล้วก็ถอยหลัง เวลาถอยหลังก็จะมีเสียงเตือนให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ใบปัดน้ำฝนนะครับ เวลาเรากดใบปัดน้ำฝนเขาก็จะทำงานนะครับ อ่า วันนี้ปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์บอกปริมาณแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกจวัดโวลต์แบตเตอรี่นะครับ ที่เหลืออยู่ เวลาใส่เบรกมือก็จะมีเบรกมือขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ให้ ในส่วนของด้านนี้เป็นสวิตช์บอกความเร็วของรถนะครับ ความเร็วสูงสุดของคันนี้จะอยู่ประมาณที่ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตามเข็มไมล์แจ้ง และเวลาเราเปิดไฟ เรือนไมล์ก็จะมีสีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับรถคันนี้กันนะครับ เปิดสวิตช์แล้วก็กดสวิตช์เดินหน้าเลยครับ แล้วเราก็อย่าลืมปลดเบรกมือนะครับ และกดคันเร่ง การออกตัวของเจ้าคันนี้นะครับ ทำมาได้อย่าง smooth มากๆเลยนะครับ นุ่มนวลมาก วงเลี้ยวเขาค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากฝากระโปรงหน้าที่ยาวของเขานะครับ แล้วก็ตัวรถที่ค่อนข้างยาวด้วย ทำให้ใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ รถจะออกในโทนนุ่มนวลค่อยๆไปนะครับ ผู้ดีผู้ดีเลย ใครที่สนใจนะครับ รถกอล์ฟรุ่นนี้ Forever ซี สี่สิบสอง นะครับ รถคลาสสิกนะครับ หรือจะเป็นรถรุ่นอื่นไม่ว่าจะเป็นเช่าหรือซื้อนะครับ สามารถติดต่อลิงก์ข้างล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ